ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ก็ได้มาไล่นกอยู่ที่นานะคะ เพราะว่าปีนี้หม้องนี้นี่ได้ใส่ข้าว กข สี่สิบสามนะคะ เป็นมะลินาปัง เอาไว้กินนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็ออกรวงใกล้สิเบิดแล้วนะคะ บางหม้องเพิ่นก็มีเม็ดใส่เม็ดแล้วนะคะ เม็ดก็สีเหลืองๆ ทีนี้นกก็มาโฮมกินอยู่ในนี้นะคะ ก็ต้องมาเฝ้ามาไล่นกนะคะ ก็คาดว่าก็สิได้เกี่ยวไวๆนี่แหละค่ะ เพราะว่าข้าวนี่มันเป็นข้าวเกี่ยวไวนะคะ แล้วก็ถ้าได้เกี่ยวแล้วก็คิดว่าก็สิไถแล้วก็หว่านต่ออีกนะคะ ก็เอาข้าวพันธุ์นี้แหละค่ะหว่านนะคะ ในมื้อนี้ก็ได้มาเฝ้ามาไล่นกอยู่คือเก่านะคะ อันนี้ก็เล่าสู่พี่น้องฟังนะคะ